SEIKO Prospex หนึ่งเก้าหกห้า Heritage Divers sixty Anniversary Limited Edition เอส พี วี ห้าหนึ่งหนึ่ง เจ นาฬิกาดำน้ำเรือนแรกของญี่ปุ่นที่กันน้ำได้ลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ในโครงสร้างตัวเรือนแบบประเก็นคู่ที่ล้ำสมัย มาพร้อมกลไกอัตโนมัติ ประสบความสำเร็จเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความทุ่มเทพัฒนาของ SEIKO ในผลงานที่แฟนๆ เรียกว่า หกสิบสอง Mask ผลงานอันยอดเยี่ยมนี้ยังผ่านการพิสูจน์ถึงความน่าเชื่อถือ และความชัดเจนในการอ่านค่าเวลาในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยทีมสำรวจแอนตาร์กติกาของญี่ปุ่น และกลายเป็นนาฬิกาที่วางรากฐานสำคัญสำหรับการพัฒนานาฬิกาดำน้ำรุ่นต่อมา รวมถึงผลงานในไลน์ Prospex ของ SEIKO ปีนี้ SEIKO Prospex Diver ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีให้กับตำนานอันยิ่งใหญ่ ด้วยนาฬิการุ่นพิเศษหลายรุ่น หนึ่งในนั้นคือ SEIKO Prospex หนึ่งเก้าหกห้า Heritage Diver sixty Anniversary Limited Edition รหัส เอส พี วี ห้าหนึ่งหนึ่ง เจ ที่อ้างอิงดีไซน์จาก หกสิบสอง Mask นาฬิกาดำน้ำเรือนแรกของญี่ปุ่นที่เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าหกห้า ตัวเรือนขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรของนาฬิการุ่นนี้ผลิตจากสแตนเลสสตีลและเคลือบด้วยไดอาชิล ได้รับอิทธิพลในแง่ของดีไซน์ที่ปรับปรุงมาจากรุ่น หกสิบสอง Mask โดยเฉพาะเม็ดมะยมที่อยู่ในตำแหน่ง สาม นาฬิกา ซึ่งหาได้ยากในกลุ่มนาฬิกาดำน้ำของ SEIKO โดยประกอบกับสายสเตนเลสสตีลที่ได้รับการเคลือบแข็งพิเศษ เพิ่มความแกร่ง ทน และบานพับสายรุ่นใหม่ที่ได้รับการออกแบบให้แตกต่างจากบานพับสายแบบเดิม พร้อมกับการขยายขนาดหรือ Extended Strap ที่สามารถขยายได้สูงสุดถึง สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งปรับละเอียด หก ตำแหน่ง ตำแหน่งละ สองจุดห้า มิลลิเมตร เพื่อรองรับการใช้งานทั้งในขณะดำน้ำหรือใช้ในชีวิตประจำวัน ใต้กระจกคริสตัลแซฟไฟร์ทรงโค้งที่เคลือบสารกันแสงสะท้อนด้านใน คือหน้าปัดปั๊ม pattern ที่เป็นลวดลายของ wave mark แบบเดียวกับที่ปั๊มอยู่บนฝาหลังของตัวนาฬิกา เพื่อยืนยันถึงความสามารถในการเป็นนาฬิกาที่ถูกพัฒนามาเพื่อการใช้งานใต้น้ำ ขับเคลื่อนด้วยกลไกอัตโนมัติ พร้อมระบบไขลานด้วยมือ Caliber หก อาร์ ห้าห้า ทำงานด้วยความถี่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ครั้งต่อชั่วโมง สำรองพลังงานได้นาน สาม วัน หรือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง รุ่นนี้ยังได้รับการอัปเกรดความสามารถในการกันน้ำได้ลึกถึง สามร้อย เมตร ทั้งยังป้องกันสนามแม่เหล็กได้ถึง สี่พันแปดร้อย แอมแปร์มิเตอร์ จึงไม่ต้องกังวลกับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน SEIKO Prospex หนึ่งเก้าหกห้า Heritage Divers sixty Anniversary Limited Edition บรรจุมาในกล่องดีไซน์ใหม่จาก SEIKO ที่มีตราสัญลักษณ์ เอฟ เอส ซี โดยเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองถึงกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม SEIKO Prospex หนึ่งเก้าหกห้า Heritage Divers sixty Anniversary Limited Edition รหัส เอส ที บี ห้าหนึ่งหนึ่ง เจ ผลิตจำนวนจำกัดเพียง หกพัน เรือนเท่านั้น วางจำหน่ายพร้อมกัน เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สนนราคา ห้าหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ติดตามรายละเอียดได้บนเว็บไซต์หลัก ดับเบิลยู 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 ดอท ไซโก้บูติกไทยแลนด์ ดอท คอม หรือสามารถเลือกชมสินค้าจริงได้ที่เคาน์เตอร์ SEIKO ณ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook SEIKO Club by SEIKO Thailand ไอ จี SEIKO underscore Thailand Line Official Account at SEIKO underscore Thailand TikTok SEIKO Club by SEIKO Thailand หรือที่ ศูนย์สอง สองห้าห้า หนึ่งสองสี่ห้า ต่อ แปดแปดแปด